Undercover when you wanna play, blazed up, smoked out, out of my mind. We just cruise around my town all the time. When the sun goes down, the stars come out like a ghost of yesterday.
สวัสดีครับWelcome to Rust นะฮะซึ่ง เกม Rust นะฮะ มีที่มาจากที่มีคนนะฮะ เดินลัดสนามครับทุย <laughs> ซึ่งเกมนี้นะครับ มีปล่อยโหลดใน Game Over ก็ต้องขอโทษที่ซื้อมาไอ้โหลดมานะฮะ เพราะว่า ไม่มีตังค์ซื้อซึ่งตอนนี้อยู่ในคอมพิวเตอร์ของพี่นะครับ ก็ ถ้า lag ก็ต้องขออภัยนะครับผม ซึ่งเป็นการเล่นแบบเถื่อนนะฮะ เฮ้ย เรามาตัดไม้กันก่อนเลย ตัดไม้อะ โอ้ เสียงดัง นะ ทำไมมันไม่ได้ไม้อะ เอฟเฟกต์เกมนี้สวยมากนะฮะ ขอบคุณร้านเกมอลิซา สตรีมช็อปที่จำหน่าย ไอดีแท้นะ มาให้เล่นกันนะฮะ อู้มีเมืองครับผม ตอนนี้เราไม่มีของอะไรเลย อันนี้เป็น ตัวเกม ที่สามารถไปเซิร์ฟเล่นกันเองได้นะครับผม frame rate ผมวิ่งอยู่ที่ 15 14 เองครับ เพราะว่า คอมพี่ โอ้ shit มีคนไหมน่ะ เฮ้ย ตัวอะไรวะตรงนั้นจะมีของนะ เดี๋ยวเราจะ เลื่อนไม่ลด เราจะไปดูกัน เฮ้ย เหมือนจะมืดยังไงไม่รู้เลย เฮ้ย แต่ผมเนี่ย โอ้ย ผมสงสัยทำไมมันตัดไม้ไม่ได้ อัลฟาทำไงได้ <laughs> กุ้มใจจริงๆ ไม่มีอะไรเลยของ โอ้ กระตุกกระตุกกระตุก อ๋อบ้านหาย บ้านหาย เราไปดูกันเลยว่าบ้านหลังนี้มีอะไรมั่งอ่ะ เหมือนจะไม่ใช่บ้านนะ โอ้ ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะ พูดดังไม่ค่อยได้ เอ๊ะ ไม่มีอะไรเลย ต้นไม้นี่นะ ทำไมกูเจาะต้นไม้ไม่ได้ไม้ สัตว์ เดี๋ยวผมเห็น อยู่ตรงไหนวะ ทำไมกูเจาะต้นไม้ไม่ได้ไม้ เฮ้ย <laughs> โคตรเวอร์ชันทดลอง เนี่ย มันไม่ได้ ไม้อะ จะบ้าตาย ตัวอะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย โอ้ยหมี เหี้ย เอาแล้วไง เปิดประเด็นเลยนะ อ้อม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  โอ้โห อยู่ตรงนู้นด้วย ชิบหายแล้ว เห็นทีงานเข้าครับ ไม่สู้หมี เอ้ย นั่งไว้ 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 นั่งไป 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 เยี่ยม เข้ามาแล้วครับผม อย่าให้หมีมันเห็นนะครับผม มีซอมบี้ไหม ของ เฮ้ย เยี่ยม เปิดไงวะ โอ้โห ไม่มีเชี่ยอะไรเลย ออกดิ ออกดิ เออ ดูของ เฮ้ย เยี่ยม มีอะไรไม่รู้ครับ แอนตี้ เลย ไม่รู้ครับ เก็บมา อันนี้ อ้าว เมื่อกี้คนไม่มี เหี้ยแล้วเนี่ย รูปร่างเหมือน รองเท้า เฮ้ย ตกใจ อะไรเนี่ย ไม่รู้ เก็บมา อ้าว หายเลยกล่อง อุ้ย ตกใจหมดหมาบ้านกู เอา ผมไม่รู้ว่าเล่นแล้วเซฟมันจะหายหรือเปล่านะครับผม พยายามอย่าให้หายแล้วกันนะ เฮ้ย กดให้มันโดนสิ ไอหมามันจะเห่าทำไมเนี่ย นี่มันทำไมมันเปิดไม่ได้วะกล่องนี้ สักแลก ทุบแม่งเลย โอเค เปิดไม่ได้หรือไม่มีอะไรก็ไม่รู้ เรามีแค่หินนะ เราทำอะไรไม่ได้ โอเค โอ้ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นกับเซิร์ฟเวอร์ ก็คือเซิร์ฟผมนี่แหละ นะ เมื่อกี้อาจจะลวน เมื่อกี้อาจจะลวนนี่ไง โอ้โห อะไรเนี่ย ยาเต็มเลย กลายเป็นคนขี้ยาเลยครับ เล่นที <laughs> รู้เรื่อง เดี๋ยวเราไปอีก แต่เราอย่าให้มีเห็นนะ นู่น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  เห็นที่เป็นเรื่องแล้วมีซอมบี้ไหมเนี่ย ซอมบี้กูว่า เป็นเรื่อง ไปไปไปเฮ้ย เสียงอะไรวะ ช่างมันเนอะ ตอนนี้เรา อยู่ที่ไหนไม่รู้ครับผม ซึ่งมีของครับ มีของ ก็ ยาอีกแล้วครับ เข้ามาทำไมเยอะแยะวะ โอเค นี่คืออะไรครับผม มีซอมบี้ไหม สวัสดีครับ คุณซอมบี้ อย่ามีนะครับ โอ้ เยี่ยม ไม่มีซอมบี้ แล้วก็ โอ้ มีของ เฮ้ย กระสุน อะไรวะ แต่เราไม่มีปืน มีกระสุนแต่ไม่มีปืนนะ มันจะมีให้ทำไมอะ ซอมบี้ปะวะ กลัวซอมบี้วะ เฮ้ย กระสุน แล้วเสียงอะไรเนี่ย กึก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  อันนี้เปิดไม่ได้ ไม่มีตัวแล้วใช่ไหม อันนี้เปิดไม่ได้ เฮ้ย ตรงนี้มีบ้านเว้ย เฮ้ย นี่อะไร โอ้ ต้นไม้นี้ตัดได้ไหม ไม่ได้สักต้นใช่ไหม คือ เฮ้ย ได้แล้วเว้ย ได้แล้วเว้ย ไม้เยอะ โอ้ โอเค น่าจะเป็นอย่างที่ลุงพีบอก โอ้ ตอนนี้เรามีไม้อยู่นะฮะ ทำไมมันไม่ขึ้น ที่คราฟให้เหมือนครั้งที่แล้ววะ นี่ไงครับปิ้ง ตอนนี้เราคราฟแคมป์ไฟได้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะคราฟแคมป์ไฟ โอ้ ไวไวไว เดี๋ยวเราดูก่อนเราคราฟได้อะไรอีกบ้าง โอ้ wooden bar คือตอนนี้เรา มันจะมืดแล้วใช่ไหม เราต้องหา ที่อยู่อาศัยนะ ตอนนี้ได้แคมป์ไฟมาแล้ว นะฮะ มีแค่แคมป์ไฟ ไปไปไป เดี๋ยวเราไปรีบไปหาของ แล้ว ออกจากบ้าน เราจะ อยู่ในบ้านหลังไหนดี เข้าได้ไหมเนี่ย เยี่ยม อุ้ย ตกใจหมด เฮ้ย ยังมีอะไรนะ ยังมีอะไรนะ เฮ้ย อาโม เยี่ยม บ้านนี้ไม่อเนกประสงค์ นะฮะ ผมเห็นบ้านอยู่ตรงนู้น ตรงนู้นก็มี คิดเอง ไป เดี๋ยวกลางคืนแล้วเราจะออก นะ เดี๋ยวเอาไม้ก่อน ไม้ วูด มันเล่นคนเดียวมันก็น่ากลัวนะบางที โอ้ ถ้ามันเล่นหลายๆคนมันจะ เฮ้ย ถ้ามันเล่นหลายคนมันจะดีกว่านี้นะนี่มันเล่นคนเดียวนะ คิดว่าจะเปิดทำอุ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเห็นปะวะ เห็นปะวะ เฮ้ยไม่เอา เหี้ยตกใจฮะโอ้โห ลูกซองนี่มึงไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยเนี่ย เพราะเราไม่มีปืนนะ แต่เมื่อกี้หมีอยู่หน้าบ้านนะฮะ จะไฟกับแม่งเลยดีปะวะเดี๋ยวตาย ตรงนี้มีบ้านมีอีกหลังหนึ่งซึ่ง ตรงนี้มันมีหมีอยู่ทำไงดีอะ เฮ้ย แม่งเห็นอีก ขอให้บักเยอะๆแล้วกัน แบบ นานอ้าว หมู ไม่ใช่หมีกูคิดผิด จะไปไหนมึงจะ ไป ไหน ไปไหนละ กูเห็นเป็นหมีแม่งคือ หมูเอาเนื้อมา เอาเนื้อมา เอาเนื้อมาไอ้สัส เอาเนื้อมา เอาเนื้อมาไอ้เหี้ย ไอ้หมู ไอ้หมู อะไรหล่นแล้วเมื่อกี้ ไอ้หมู ไอ้หมูจะไปไหนเรียบร้อย อย่าว่ากันนะอ๋อชิบหาย เอ้ยอะไรวะ โอ๊ยหายไปหน้าด้านๆเดี๋ยวผมเห็นอะไรหล่นอยู่แถวนี้ อะไรหล่นแถวนี้ ไม่มี เสียงดังขออภัยอย่าแก้ part หน้าแล้วกัน เดี๋ยว part นี้เราจะ หลบในบ้าน หลังนี้ดีกว่า นะฮะเดี๋ยวโอ้มีของ โอ้ โอ้เยี่ยม เยี่ยมไปเลยอ่ะ มีไฟฉายอ่ะ เจ้าวะ เลข5เดี๋ยวเราขอวางโอ้ค้าง โอ้ย วางฟืนไว้ที่นี่นะฮะ วางไงวะ โอเคอ้าว ติดสิ โอเค อากาศที่นี่ก็ เย็นสบาย ทำไมกูใช้ไฟฉายไม่ได้วะเนี่ย มันคืออะไรวะเนี่ย อยู่ที่โอ้มันเป็นไฟฉายติดปืนนะฮะ ซึ่งก็ เฮ้ย โอ้นี่คืออะไรเนี่ย โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยว เรามาต่อกัน part 2เดือนนะฮะสำหรับ Rust นะฮะคือการเดิน อ้อมสนาม นะฮะ ก็วันนี้ก็น่าจะ ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรสักอย่างนะครับแต่ว่า พยายามเล่นให้ดีที่สุดนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกัน นะครับผม ไม่รู้เข้ามามันจะเช้าหรือเปล่าถ้าไม่เช้าก็ต้องรอให้เช้า อยากถ่ายตอนเช้านะมันเล่นง่ายกว่า โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ